จึงทำให้เรามีแปลงปลูกออร์แกนิกเป็นของตัวเองค่ะ23ไร่ ทุกอย่างจดทะเบียนแปลงออร์แกนิกมีทุกอย่างครบมาตรฐาน จึงได้มาเป็นมาตรฐานตัวนี้นะคะจึงได้มาเป็นมาตรฐานตัวนี้ซึ่งจะบอกว่าทุกตัว เรามีมาตรฐานเหมือนกันหมดยกเว้นคำว่าออร์แกนิกตัวนี้ เป็นโรงงานที่เราทำเองทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนถึงต้นน้ำถึงปลายน้ำเรามีแปลงปลูกเรา มีที่อบ ที่ได้มาตรฐานเราใช้แคปซูลเป็นเปลือกสนและข้าวเหนียวนะคะคือตัวนี้ แคปซูลของเขาจะเป็นเปลือกสนและข้าวเหนียวไม่ผสมเลยเป็นสมุนไพรแก่จัดทุกชนิด คืออะไร แก่จัดคือได้อายุครบเลย เก็บตอนอายุครบแล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่ครบอายุทั้งหมดที่แรงที่สุดเพราะใช้สมุนไพรแก่จัด กินตั้งแต่1 ถึง 4 แคปก็พอห้ามเกินนะคะ